สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาเล่าทุกเรื่องครับ วันนี้เราก็ไปหยิบประเด็นข่าวของ คุณ น้าแตนะครับน้าแตซึ่งเป็นน้าของน้องชมพู่ เป็นน้องชายของแม่น้องชมพู่แห่งบ้านกกอก ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร วันนี้น้าแตได้ไลฟ์สดใน YouTube ช่องหนูนาฟาร์ม VIP นะครับ หลังจากที่น้าแตไลฟ์สดลงไปแล้วเนี่ย ก็มีคนเข้าไป คอมเมนต์ ต่างๆมากมายนะครับ ชนิดเรียกว่าทัวร์ลงน้าแตเป็นสัดส่วนมากนะครับผมจะหยิบยกคนที่เข้าไปแสดงความเห็นหลังจากน้าแตไลฟ์สดลงไปแล้วนะครับ คนแรกเขาก็บอกว่าสวัสดีค่ะคุณแตวันนี้ทันไลฟ์สดเพิ่งทำข้าวเย็นเสร็จนะครับสวัสดีตอนเช้าน้าแตนะครับเขาก็ไปทักทายสวัสดีค่ะอากาศกำลังหนาวรักษาสุขภาพด้วยนะคะ นะครับอันนี้ก็จะเป็น คนที่เป็นเขาเรียกว่าแฟนคลับของน้าแตนะครับแต่รับยาด่วนโอ้โหคนนี้บอกว่าให้น้าแตไปรับยาด่วนนะครับน่าจะป่วยนะ เขาดูน่าสงสารแต่เอ้ย ยิ่งพูดยิ่งดูบ้าไปซะแล้วนะครับอันนี้ก็ว่ากันนะครับ ปั่นหรือแต่นะครับ โทษคนอื่นไม่เคยดูตัวเองชาวบ้านเขาคิดได้ไม่เหมือนพวก เขามาเทปูนให้วัดชาวบ้านเดือดร้อนตรงไหน เขาก็มาถามนะแต่ว่าอย่างนี้นะครับสังคมเขารู้หมด เลิกพูดเถอะแต่เอ้ยยูทูบเบอร์เขาโปรโมทหมู่บ้านให้มีแต่ความเจริญชาวบ้านเขาไม่เดือดร้อนหรอกเขามีรายได้ มีแต่พวกแกนั่นแหละที่เดือดร้อนนะครับ มีคนนึงก็บอกว่าขี้อิจฉา เขามาช่วยบุญนะแต่นะครับเขามาสร้างความเจริญหาว่าเขามาป่วนบักฉลาดน้อยนะครับใช่น้าแต่พูดถูกนี่ก็บอกว่าน้าแต่พูดถูกนะครับ ต้องขอบคุณพวกยูทูบเบอร์นะเขาช่วยโปรโมทหมู่บ้านให้นะครับ แต่ยังไม่นอนใช่ไหม ขายหนูไม่ได้นะครับ เห็นแต่ชาวบ้านขอบคุณยูทูบเบอร์นะครับแต่น้าแต่ทำไมมาบอกว่ายูทูบเบอร์ซึ่งน้าแต่ก็พูดบอกว่ามียูทูบเบอร์ที่ มีดีและไม่ดีเขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับในกรณีนี้ก็คือกรณีที่ หลังจากผู้ใหญ่บ้านประกาศแล้วก็ยูทูบเบอร์เขาก็เอามาลงแล้วก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ไปช่วยในการโฆษณาพัฒนาวัด นะครับนอกจากจะไม่ประกาศให้แล้วเนี่ยยังมีตั้งข้อสังเกตว่าไม่รู้เอาเงินอะไรมายังไงนะครับยูทูบเบอร์เขานำเสนอข่าวไปในฐานะผู้สื่อข่าวแต่ว่าน้าแตก็บอกว่าเขาไปทำแบบนี้ให้ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ ความเห็นต่อไปนะครับ ทุกอยู่คนเดียวนะครับบอกว่าน้าแตทุกอยู่คนเดียวเขาบอกว่าใครเดือดร้อนเหรอนะครับเขาถ่ายใครเดือดร้อนเหรอแต่ขายหนูหมดหรือยัง นะครับสวัสดียามเช้าจ้านะครับ ก็ว่าไปโอ้ยขี้อิจฉาเอ้ย เงียบ อยากเงียบก็ตามไปสินะครับเขาไม่ได้มาถ่ายคดีเลยนะครับคิดลบก็เป็นทุกข์ทุกข์อยู่คนเดียวนะก็บอกกัน หนูข่อย2 อาทิตย์โดนแม่หนูกัดกินแสดงว่าแม่มันหิว แมนบอแม่มันหิวแมนบอเขาว่าอย่างนี้นะครับ เขาก็ถ่าย สิ่งดีๆนะ มึงไม่ช่วยมึงอย่าสารแนไปว่าเขา เอาขึ้นนี้เลยนะครับยูทูบเบอร์เขาไม่ได้มาตามคดีเข้าใจผิดแล้วแต่นะครับ เขามาตามข่าวลุงพล แล้ววันนี้มีคนไปจากหมู่บ้านอื่นเขายังไปช่วย ชาวบ้านเขา happy มีรายได้ใช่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 แต่อ่านซะมั่งเขาบอกให้น้าแตอ่านคอมเมนต์ในขณะที่ไลฟ์สดซะบ้างนะครับ ไม่มีใครแซะนอกจากแต่ ผู้ใหญ่บ้านสมควรไล่ออกจากการเป็นผู้นำ ฝากพาดหัวข่าวถึงผู้ใหญ่ด้วยอ้าวนี่ก็ใส่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ แต่เอ้ยอ่านคอมเมนต์หน่อยนะครับ คุณกระแตหลงประเด็นแล้วค่ะ เฮ้ยอ่านบ้างสิ ใครแตกแยกแต่เขาถามนะเขาถามว่าใครแตกแยก ใครกับคนมุกดาหารแต่บ่เคยไปบ้านกกอกย่านเขาว่ากอกกระแสนี่มากลางๆนะครับแตกแยกพะนะฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวทัวร์ลงนะ ครับเดี๋ยวทัวร์ลงเขาบอกเดี๋ยวทัวร์ลง ตอนน้องชมพู่หาย ไปเราก็ชวนกันนัดกันว่าจะไปช่วยหาแล้วพอดีเจอร่างน้องชมพู่ก่อนก็เลยไม่ได้ไปอันนี้คนหนึ่งนะครับ กูเห็นแต่ชาวบ้าน happy มีแค่สองสามหลังคานั่นแหละที่แตกแยกเขาว่างั้นนะโหขนาดนั้นเลยเหรออย่าอิจฉา เตนอน เป็นห่วงน่าจะหนัก <laughs> เขาบอกให้เตนอนน่าจะหนักครับ ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านเขาเบื่อครอบครัวคุณเต็มที่แล้วไม่รู้เหลือแต่นะครับ อ่านคอมเมนต์ตัวเองจะได้รู้ตัวนะครับนี่ก็เขาใส่นะครับ เด็กอยากไปบ้านลุงพลได้ชมคลิปนี้แล้วไม่อยากไปบ้านกกอกแล้วค่ะ เก่งแท้นะครับ หยุดพูดเถอะค่ะเดี๋ยวทัวร์ลงค่ะเขาเตือนนะครับว่าหยุดพูด เถอะเดี๋ยวทัวร์ลงค่ะนะครับพวกยูทูบเบอร์ก็เข้ามาหาเงินเพิ่มยอดวิวมาปั่นยกย่องตาพล มันก็แค่ชาวบ้านธรรมดา ยกหางมันจนลืมตัวอ๋ออันนี้เป็นฝ่ายแล้วครับเขาบอกว่ายกหางลุงพลจนลืมตัวบ้าไปแล้วครับนี่ก็อีกเสียงหนึ่งที่มานะครับ ตอนผู้ใหญ่พูดถึงครอบครัวเธอแบบเสียหายเสียหายมากๆด้วยไม่เห็นเธอกล้าปริปากนั่นก็หมายถึงว่าคลิป5คลิปที่พ่อผู้ใหญ่ให้สัมภาษณ์ นักข่าวท่านหนึ่งนะครับเป็นคลิปเสียง5เวอร์ชั่นที่ผมเคยลงออกไปแล้วนะครับก็ไปเห็นน้าแตไปปริปากไปว่าพ่อผู้ใหญ่บ้านเขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งคลิปนั้นก็พ่อผู้ใหญ่บ้านก็บอกไปแจ้งความแล้วนะครับว่าเป็นการลง คลิปที่มันทำให้ตัวเองเสียหายนะครับ สรุปว่าช่องนี้คือช่องบ้านกกอก บ่แม่นช่องหนูพุกบ่จ้า <laughs> เก่งจริงได้ไปบอกเขาสิ สงสัยต้องเครียดอีกนานเพราะยูทูบเบอร์น่าจะอยู่อีกยาวฮ่าฮ่าฮ่า เขาอยู่บ้านลุงพลเขาไม่ได้อยู่บ้านคนอื่นนะแต่กลัวโดนจับหรืออ้าวอะไรนะครับว่าไปอย่างนี้นะครับกูอยากรู้ใครสร้างว่าแต่นะครับไปแหกตาดูบ้างหมู่บ้านเจริญขนาดไหน นะครับ คุณเป็นพ่อผู้ใหญ่บ้านตี เขาน่าจะป่วยจริงๆกลัวโดนจับหรือกูไม่เคยเห็นหน้าผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับ ดูชาวบ้านมีความสุขทุกคนยกเว้นครอบครัวกระแตนะ ครับชาวบ้านดีใจซะมากกว่ามั้งอย่าอคติมากนัก ไปหาเขาสินักเลงคีย์บอร์ดเขาว่าอย่างนี้นะครับอย่าลืมไปขออนุญาตกับผู้ใหญ่บ้านนะยูทูบเบอร์นะจ๊ะยูทูบเบอร์ทัวร์ลง นะครับเขาทำบุญกันเขาทำความดีน้าแตทำอะไรให้วัดให้สังคมเขาพัฒนาหมู่บ้าน ไปดีกว่าพูดวนแล้วเขาก็หมายความว่าน้าแตพูดวกวนซึ่งผมก็เห็นว่าพูดวกวนไปวกไปวนมาก็อยู่ประเด็นที่ขออนุญาตหรือยังทำตามกฎหมายหรือยังขอผู้ใหญ่บ้านหรือยังหน้านี้หน้าเกี่ยวข้าวก็วนไปวนมาอยู่เท่านี้เองนะครับไม่มีประเด็นอื่นเลยนะครับนอกนั้นก็เป็นการบ่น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 นะครับเข้ากรุงเทพปีละ8เที่ยวไม่เห็นต้องขออนุญาตใครเลยกฎหมายฉบับที่เท่าไหร่นะจ๊ะแต่นี่ก็หมายความว่าเขาไปกรุงเทพก็ไปที่อื่นก็ไม่เห็นจะขออนุญาตนะครับมาบ้านกกอกทำไมต้องขออนุญาตนะครับทำ YouTube ก็ให้คนนั่งดูนั่งด่าคนอื่นไม่มองตัวเองนี่เขาก็บอกว่าน้าแตทำ YouTube ทำไมต้องทำแล้วให้คนมานั่งด่าตัวเองนะครับมองตัวเองเสียบ้างนะครับคนเกี่ยวก็เกี่ยวไปคนว่างเขาก็มาช่วยวัดนะแต่ทำอะไรวันหนึ่งโอ้ยงึดหลาย จักรีมาเม่นแน่โอ้ยน้าแตเกิดอะไรขึ้นอ่านเม้นบ้างนะจ๊ะ รู้ตัวเองบ้างไม่เห็นพวกเขาไปถ่ายพวกคุณเลยเขาไม่ได้ไปถ่ายครอบครัวน้าแตครับน้าแตมาเดือดร้อนอะไรเขาก็ว่ากันอย่างนี้นะครับบอกผู้ใหญ่ลาออกจากกันผู้ใหญ่บ้านซะสบายเลยนะครับ บักแดดบักแดดมึงบอกอีหยัง บัก200นี่เขาก็ว่ากันนะครับผู้ใหญ่รู้ด้วยหรือว่ามีคดีความไม่เคยเห็น นะครับผบ.ตร.บอกลุงว่าใคร เดือดร้อนใครดิ้นก็คือคนนั้นอ้าวเขาก็ว่าไปอย่างนี้นะครับขายข่าวแต่เช้าเลยเขาก็ว่านะแต่ขายข่าวแต่เช้าไล่ออกไปเลยผู้ใหญ่บ้านนั่นน่ะมันหมดความสำคัญตั้งแต่คลิปเสียงแล้วนั่นก็หมายถึงคลิปเสียง5เสียงนะครับไม่เห็นมีคนเขาถ่ายให้มีภาพเสียหายเห็นแต่เขาไปถ่ายทำบุญกันและพัฒนาบ้านกกอกนี่คือก็สรุปก็คือ ถ้าเราอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แล้วก็คือทัวร์ลงน้าแตแห่งบ้านกกอกนะครับต่อไปนี้ผมจะให้ท่านดูคลิปเต็มๆก็ตัดออกบ้างนะครับเพราะว่าน้าแตพูดวกไปวนมาเพื่อให้เวลามันอันจำกัดพวกเราจะได้ดูได้ฟังเฉพาะสาระที่สำคัญนะครับเชิญชมคลิปเสียงน้าแตบนทางช่อง YouTube หนูนา VIP Farm ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามในช่อง YouTube หนูนาฟาร์ม VIP นะครับ สำหรับวันนี้มา พูดคุย ในฐานะที่ ผมเป็นลูกบ้านนะครับ เป็นลูกบ้านของชาวบ้านกกอก แล้วก็ เป็นความคิดเห็นในมุมหนึ่งของลูกบ้านนะครับ ผมว่า คนเราเนี่ยครับ อยู่ที่ไหนเนี่ย เราต้องรู้จัก มีสัมมาคารวะนะครับ รู้จักมีสัมมาคารวะบ้าง รู้จัก ผู้หลักผู้ใหญ่ รู้จัก คำว่าการให้เกียรติกัน เคารพซึ่งกันและกัน ใครฟังคลิปนี้ไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังนะครับ ประเด็นนะครับ ประเด็นก็คือ มี YouTube บางช่องนะครับ ผมใช้คำว่าบางช่องนะ กำลังปั่นข่าว หาเรื่อง ให้ชาวบ้านให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ สร้างกระแส ปั่นข่าวเนี่ยขึ้นมาเนี่ยไม่รู้ว่า มันจะเกิด ผลเสียอะไรขึ้นมาให้กับชาวบ้าน แต่ต้องการแค่สร้างกระแสขึ้นมา ปั่นกระแสขึ้นมาเพื่อให้ตัวเอง ได้ถ่ายคลิปลง YouTube ณตอนนี้เนี่ย ตอนนี้คือ หาเรื่องใครล่ะ หาเรื่องทางครอบครัวผม เราก็ไม่เล่นด้วย แล้วทำยังไงครับตอนเนี้ย ไปหาเรื่องผู้ใหญ่บ้านแล้วครับ ฟังและคิดด้วยนะครับ ตอนนี้ไปหาเรื่องผู้ใหญ่บ้านแล้ว อยากได้กระแสอยากได้ยอดวิวจนแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่รู้ว่าชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนยังไง พอมันสร้างเรื่องขึ้นมาแล้วมีปัญหาคุณก็แค่กลับบ้าน ทิ้งปัญหาไว้ให้กับชาวบ้านอยู่ตรงนี้ นี่สร้างกระแสขึ้นมา ปั่นขึ้นมาครับ หาว่าอะไร หาว่า ผู้ใหญ่บ้านนี่ไม่สนใจ ครับผู้ใหญ่บ้านกกอกนี่ไม่สนใจ ผมบอกเลยนะว่ามันมี ประเด็นขึ้นมาเนี่ย แล้วถามว่าใครเสียหายครับ ผู้ใหญ่บ้านเสียหายนะครับ มันมีประโยชน์อะไรอะสร้างขึ้นมาใครมีประโยชน์ผมถามหน่อยสิ เนี่ยครับ เนี่ย โพสต์ลงใน YouTube เพื่อปั่นอะไรครับปั่นกระแส ให้ชาวบ้านเขาทะเลาะกันครับให้ผู้ใหญ่บ้านเขาเดือดร้อนทะเลาะกัน บ้านเล็กๆเนี่ยครับ70กว่าหลังคาเรือนเนี่ยครับ ผมจะบอกให้นะ คนอื่นผมไม่สนใจหรอก คนที่เข้ามาทำ YouTube อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยครับ บางท่านก็ดีแต่บางท่านเนี่ยไม่ได้สนใจเลยครับไม่สนใจว่าชาวบ้านเขาจะเป็นยังไง คุณมาอยู่เนี่ย ผมจะบอกให้นะทุกที่ เขามีผู้ปกครองหมด อยู่ที่วัดเนี่ยครับ อยู่ที่วัดนี่นะ เขาจะมีเจ้าอาวาส อยู่ เวลาเราจะไปเราจะมาเนี่ย ต้องไปขออนุญาตเจ้าอาวาส จะไปขอพัก ที่วัดเขาเนี่ยครับ เราต้องไปกราบขออนุญาตได้พักได้ค้างคืนกับเจ้าอาวาสถ้าอยู่ที่วัดนะ ใครที่ใหญ่สุดอยู่ในวัดคือเจ้าอาวาสนะผมจะบอกให้ ฟังและให้เข้าใจด้วยครับ ไอ้พวกสมองกลวงๆทั้งหลายนะครับ เห็นแก่ตัว มาอยู่บ้านกกอก คุณต้องขออนุญาตใครคุณมาอยู่พักเนี่ยกี่วันกี่เดือนกี่เนี่ย คุณไปขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านหรือยัง ผมถามหน่อย ใครใหญ่สุดในบ้านกกอกที่เป็นผู้ปกครองนะครับ ตามกฎหมายของบ้านเมืองในผู้ใหญ่บ้านนะ มาอยู่มากินมาพักเนี่ยครับ ไปขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านเขาหรือยัง เอาให้มันถูกกฎหมายสิครับเอาให้มันถูกดิ ผมไม่ได้มากลัวหรอกครับ คุณมาเนี่ยมาถ่ายวิวถ่ายวัดถ่ายว่าอะไรไม่ว่านะครับผมบอกเลยผมไม่ว่า โฆษณากันไป แต่มาถ่ายให้มันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเนี่ยครับ ให้กับคนอื่นเนี่ยครับ มันใช่ไหมล่ะ ฝากไปถึงไอ้ยูทูบเบอร์ทั้งหลายเลยนะครับ มาดีก็ดีนะครับ ถ้ามาสร้างคนเดือดร้อนกลับบ้านไปครับ คดีมันก็เงียบไปแล้วจะทำอะไรอ่ะ หาประเด็นสร้างประเด็นขึ้นมา มาอยู่นี่ ถ้าไม่ถ่ายออกไปสู่โลกภายนอกถ่ายออกไปดีมันก็ดี ถ้าถ่ายออกไปไม่ดีมันก็เสียหายชาวบ้านเขา ไปพาดพิงถึงเขา ไปหาเรื่องชาวบ้านเขาหาเรื่องผู้ใหญ่บ้านเขาเคยรู้ไหมว่า ตอนเนี้ยมันหน้าอะไรมันเกี่ยวข้าว มันหน้าเกี่ยวข้าวเนี่ยทุกคนต้องเกี่ยวข้าว เพราะเดี๋ยวก็ฝนตกมันต้องรีบ มาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยครับ ไอ้พวก YouTube ทั้งหลายเลยนะครับ มาถ่ายดีก็ดี ก็ไม่ได้ว่าครับ แต่มาถ่ายและสร้างความเดือดร้อนนะคุณเข้าไปอ่านนะผมบอกเลยคุณเข้าไปอ่าน มันมีใครชอบบ้างเหรอครับ มันมีใครชอบบ้าง มาถ่ายหมู่บ้านเขาแล้วพิมพ์ จั่วหัวด่าคนนั้นด่าคนนี้นะครับแซะคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยสร้างยอดวิวให้กับตัวเองไปเรื่อยนะครับ มันใช่ที่ไหนอะ มาอยู่หมู่บ้านเขาได้ขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าครับ จะทำนั่นทำนี่นะครับ ได้ขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านหรือยัง อันนี้เป็นความคิดของชาวบ้านของผมนะที่เป็นลูกบ้านนะ อย่าบอกว่าชาวบ้านไม่มีความสามัคคี ผมจะบอกให้ เราอยู่นี่กันมานานแล้ว คุณเพิ่งมาอยู่ มาสร้างประเด็นให้ชาวบ้านเขาแตกแยกนะครับกลับบ้านไปซะ ตอนวันที่11หาน้องชมพู่นะครับเขาหากันทั้งหมู่บ้านมันไม่มียูทูบเบอร์สักคนหรอกมานะครับ ชาวบ้านเขาตั้งใจหาความสามัคคีเขามีหมู่บ้านเนี่ย แต่หลังๆมาเนี่ยยูทูบเบอร์มันสร้างเรื่องขึ้นมาเองครับปั่นเรื่องขึ้นมาเองทำทำไม สร้างความแตกแยกให้ชาวบ้านนะครับ เข้ามาอยู่เนี่ย ได้ขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านหรือยัง ได้ลงบันทึกไหมว่าเข้า มาวันไหน เข้ามาวันที่เท่าไหร่ จะนอนอยู่บ้านกกอกในกี่เดือน ได้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านหรือยัง ความถูกต้องนะครับ ได้แจ้งหรือยังถ้าไม่ได้แจ้งแล้วยังมาถ่ายชาวบ้านเขา พาดหัวข่าวเสียหายให้กับชาวบ้านนะครับ แล้วยังไง พอมีเกิดเรื่องอะไรขึ้นคุณก็วิ่งแจ้นหนี ถ้ามีปัญหาชาวบ้านเขาทะเลาะกันนะครับ ถ้าชาวบ้านเขาทะเลาะกันคุณก็ให้กลับบ้านปัดตูด ใช่ไหม มาถ่ายดีๆไม่ว่านะครับผมบอกเลย มันน่าเบื่อ เรื่องไม่มีอะไรแล้วครับอยู่บ้านกกอกเนี่ยมันไม่มีอะไรแล้ว มันไปดูอย่างอื่นได้แล้วครับ คดีตำรวจเขาก็ทำงานไป มันมีเรื่องอื่นที่ คุณจะต้อง ไปสนใจอยากไปฟังเพลงก็ไปฟังเลยครับมันน่าเบื่อนะครับ มาสร้างประเด็นให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนอยู่เนี่ย มาอยู่บ้านเขาได้ลงนี่ถ้าไปที่ไหนนะ ผมบอกเลยนะเขาไปที่ไหนเขาต้องไปหาผู้ใหญ่บ้าน แจ้งความจำนงว่าจะมาทำอะไร มาอยู่บ้านมาอยู่หมู่บ้านกกอกเนี่ยไปหาผู้ใหญ่บ้านเขา ผมมาถ่าย YouTube นะครับผมจะอยู่นี่กี่วันกี่เดือน แจ้ง ถ้าเกิดเหตุมีของหาย ทรัพย์สินหาย เขาจะเรียกโอ้นี่คนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านมีใครบ้างอะไรยังไม่อะไรบ้างนะครับ บอกให้ชัดเจน อันนี้มาสร้างความเดือดร้อน เพื่ออะไรครับ สร้างประเด็นถ่ายให้เขาเสียหายเนี่ยมันไม่มีคนชอบหรอกครับ คิดถึงตัวเองบ้างครับ ถ้าคนคนนั้นเป็นคุณล่ะครับคุณจะรู้สึกยังไง เราเป็นชาวบ้านเนี่ยเป็นลูกบ้านอยู่เนี่ย ผมว่ามันมากเกินไปแล้วครับมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะครับ จะมาโฆษณาหรือจะมาหายอดวิวบนความทุกข์ของคนอื่น ให้ชัดเจนนะครับผมบอกนะ ใครที่เข้ามาในหมู่บ้านจะมาพักมาแรมอะไรเนี่ย ให้ความเคารพผู้ใหญ่บ้านเขาบ้างจะไปนอนที่วัดต้องไปแจ้งเจ้าวาด ให้มันถูกกฎหมายบ้านเมืองเขาบ้าง ไม่ใช่จะเอาอะไรก็เอาแต่พวกมาก กูไม่สนกูไม่แคร์อยากอยู่กูอยู่ อยากไปกูไปอยากสร้างเรื่องกูอยากด่าใครก็ด่า มันไม่ใช่นะผมบอกเลยครับ แล้วไอ้พวกเก่งคีย์บอร์ดนะครับ คุณอยู่ตรงนั้นไม่รู้เรื่องอะไรหรอกครับ ชาวบ้านเขาอยู่กันอย่างสามัคคี มาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเขาทำไมวะเนี่ย บ้านเล็กๆไม่มีใครรู้มารู้จักหรอก เขาอยู่กันมานานแล้วหลายปีแล้ว ตอนนี้เขา มันเป็นหน้าเกี่ยวข้าว มันเป็นหน้าเกี่ยวข้าว ชาวบ้านเขาติดต้องเกี่ยวข้าว เดี๋ยวฝนจะตกคุณจะมาสร้างอะไรอ่ะทำนั่นทำนี่อ่ะ ประเด็นนี่ครับ ประเด็นอะไร หาว่าผู้ใหญ่บ้านไม่สนใจ เรื่องกิจการ วัดวาอาราม โพธนา ต่อว่าเขา เราเป็นลูกบ้านนะครับผมจะบอกมาชี้แจงให้ฟังนะครับ ช่วงนี้มันน่าเกี่ยวข้าว ใครจะไป คือทุกคนก็ต้องรีบเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเพื่อเอาข้าวขึ้นเล้าฝนมันจะตก ฝากไหมครับฝากให้กับไอ้พวกสร้างเรื่องนะครับไอ้พวกยูทูบเบอร์นะครับ ไอ้พวกเพจต่างๆนะ อย่ามาหาเรื่องนี่เข้าไปดูใน YouTube นะครับโอ้โหนี่ อะไรครับ หาเรื่องทางญาติไม่พอนี่ตอนนี้ครับ มันจะไปหาเรื่องผู้ใหญ่บ้านแล้วครับนี่เล่นเล่นด่าผู้ใหญ่บ้านยับละ หมู่บ้านกกอก ใครเป็นคนสร้างเรื่องนะครับถ้าไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะครับ ผมบอกยูทูบเบอร์บางคนนะไม่ใช่ทุกคน เข้าใจไปด้วยคำว่าบางคนนะครับ มันหาเรื่องสร้างประเด็น มันคิดง่ายๆโพสต์ประเด็นลงไป คนจะได้เข้ามาดูเยอะๆแต่ความเสียหายมันหมู่บ้านนะครับ หากินบนความทุกข์ของคนอื่นนะครับ พอได้แล้ว แล้วก็ใครที่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยครับ มานานกี่วันแล้วเนี่ยควรได้ไปแจ้ง กับผู้ใหญ่บ้านบ้างครับไม่ใช่คุณเดี๋ยวมาอยู่บ้านเขาคุณก็มาอยู่ ถ้าเกิดมีคนไปนอนอยู่บ้านคุณล่ะไม่มาบอกคุณเลยนะคุณจะรู้สึกยังไง เนี่ยที่คุณมาทำอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง ผมบอกเลยนะ มันไม่ถูกต้อง คุณมาอยู่บ้านเนี่ยมาอยู่บ้านกกอกมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรเนี่ยควรที่จะไปแจ้งเขาบ้างถ้าคุณจะมากินมานอนอยู่ตรงเนี้ยอย่ามาสร้างประเด็นที่มันไม่ใช่เรื่องนะครับ
ครับเป็นยังไงครับท่านได้ฟังน้าแต พูดออกมาแล้วระบายความในใจออกมาแล้วเราก็ฟังด้วยสติ ฟังด้วยความเมตตาต่อกันนะครับก็เห็นว่าน้าแตกำลังเครียดเกี่ยวกับเรื่องยูทูบเบอร์ไปเอาคลิปผู้ใหญ่บ้านประกาศในตอนเช้ากรณีเรื่องลุงพล ให้คนไปช่วยกันทำงานที่บ้านกกอกซึ่งเขาก็ชี้แจงไปแล้วว่าไม่ได้ไปช่วยฟรีให้ค่าแรงงาน300 บาทแต่มันเป็นประเด็นที่ท่านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่รู้รายละเอียดนั่นเองแล้วก็ไปประกาศทำความเข้าใจชี้แจงแต่ทัวร์ก็มาลงลุงน้าแตว่าน้าแตไปเดือดร้อนอะไรมันไม่ใช่เรื่องของน้าแตสักหน่อยแล้วทำไมพอตอนผู้ใหญ่บ้านพูดให้สัมภาษณ์5คลิปต่อเนื่องน้าแตไม่เห็นว่าเขาสักคำครับก็หยิบประเด็นเรื่องนี้มาเล่า ฟาดกันไปฟาดกันมาระหว่างสองค่าย ค่ายน้าแตกับค่ายลุงพลนะครับส่วนลุงพลก็ไม่กระดิกกระเดี้ยอะไรก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเฉยไม่มีความเห็นอะไรนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่ ให้ความสนใจช่องเราครับ ขอบคุณมากครับมั่งมีสีสุขครับสวัสดีครับ